สวัสดีครับ มาต่อรอบสองนะครับ นี่ พอดีพี่ เอาพระมาแบ่งปันกันนะครับ เลยได้มาอีกหนึ่งชุด ตรงนี้เป็นกลีบบัวใหญ่หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ สองสี่ กว่านะครับ เหรียญสอง เหรียญปีสองสี่ เนี่ยดู รอยประกบ ตะเข็บข้างนะครับ เป็นพิมพ์กลีบบัวหลังพระปิดตานะครับ อันนี้เป็น เนื้อเกิน ที่เกิดจากเบ้านะ เกิดจาก เกิดจากตัวแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้นี่ถ้าไม่เป็นเนื้อเกินนี่สวยนะ อันนี้หน้าตา พอเห็นลางๆนะฮะ อันนี้เป็นช่อ ก็สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นิยมนะ หลวงพ่อโบ้ยนี่ปัจจุบันนี่ แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แทบจะไม่มีของหมุนเวียนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ไปไหนหมดนะ ด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยมากๆนะครับ ดูรอยตะเข็บ รอย ตะไบแต่งนะ อันนี้รับประกัน ตลอดชีพนะครับ หลวงพ่อโบ้แห่งวัดมะนาวนะครับ เดี๋ยวถ้าใคร ถ้ายังไงผมจะไปเลี่ยมเก็บผิวให้แล้วกันเนาะ ไปเลี่ยมพลาสติกให้แล้วกัน ดีกว่าจับอย่างนี้นะครับ ได้ดูนั่นหน่อย อันนี้เอาไป เอาไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เอาหนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับ รับประกันนะครับ ใครที่ไม่เป็นนะฮะ ยินดีถ่ายรูปส่งให้ เอาไปเช็คให้ก่อนนะครับ เพราะพระรับประกันนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้อง กินอิ่มนอนหลับได้เลยครับ ได้พระไป ไม่ต้องระแวงระวังอะไรเลยนะ รับประกันให้นะครับ <coughs> หลวงพ่อสวงสิงห์บุรี อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาท หลังสิงห์ หลวงพ่อสวงหลังสิงห์ อันนี้ก็เหรียญ ประสบการณ์เมืองสิงห์นะครับ ของดีราคาถูก เหรียญสวยด้วยนะรุ่นนี้ เจ็ดร้อยบาท หลวงปู่ทวด ซุ้มกอครับ ซุ้มกอ ปีศูนย์แปดหลังตัวหนังสือนะครับ อันนี้มีในลงหนังสือหลวงปู่ทวดนะ ซุ้มกอหลวงปู่ทวด นี่เป็นทองกรรมการนะครับ ทองเดิมดีจัง เอาหนึ่งพันบาท <coughs> เงินพดด้วงนะครับ เงินพดด้วง ผมไม่รู้ว่าเขา เล่นราคาอะไรยังไงนะ รู้แต่ว่า ซื้อแบ่งพี่เขามานะครับ ก็ บวกนิดหน่อยนะพี่นะ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เงินพดด้วง เอาหนึ่งพันบาท หลวงปู่เผือก วัดสาลิโข ปีศูนย์เก้านะครับ พิมพ์เล็บมือ อันเนี้ยเขาบอกว่ารุ่นประสบการณ์เลยนะครับ เนื้อ เนื้อผงเนี่ยทำจากเป็นทำจากเนื้อว่านนะฮะ เนื้อว่าน ทำจากเนื้อว่าน เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันไวๆ หลวงพ่อแจ่มอยุธยานะครับ ปีหนึ่งเก้าเอาห้าร้อยบาท โทรศัพท์ใส่เข้า สมเด็จ <laughs> ค่ายนเรศวรนะครับ เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย สมเด็จหลังสอ ค่ายอดิศร <laughs> ค่ายอดิศรจำชื่อผิดนะอันนี้หลวงพ่อกวยเสกนะครับ มีใน หนังสือ เอ่อ มีในหนังสือหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ นอกวัดนะครับ มีทุกเล่มนะ จะต้องมีค่ายอดิศรลงนะครับ สมเด็จรุ่นนี้นะครับ หลังสอเสือ แล้วของเก๊เยอะมากนะครับ อันนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เลี่ยมเลี่ยมคลาสสิกมากนะครับ ของเก๊มีนะครับ ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อทันตัวกำลังราคาขึ้นนะ ใครที่ติดตามอยู่จะรู้นะครับ ของยิ่งของหลักของอะไรนี่ไปกันแบบ ขึ้นหลักหมื่นนะครับ ขึ้นทิ้งขึ้นทิ้งเลยเป็นหมื่น อันนี้เป็นสมเด็จพระแก้วหลวงพ่อเริ่มปรโมนะครับ วัดสนมนอก ปีหนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้า หนึ่งสี่ หลวงพ่อเริ่มปรโมปีหนึ่งสี่ เอาไปแปดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะ พระแก้วเอาเจ็ดร้อยบาท เอาไวๆดีกว่า หลวงพ่อเสน่ห์อุทัยธานีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินรูปหล่อรุ่นแรก เนื้อเงินหลวงพ่อเสน่ห์อุทัยธานี เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ของอะไรถ้าเป็นเนื้อเงิน เอ้ย เป็นรุ่นแรกเนี่ยแพงอยู่แล้วนะครับ เอาเนื้อเงินด้วยหนึ่งพันบาท หลวงพ่อรวย อันนี้เอา หกร้อยบาทนะครับ นี่ขายไปหลายองค์แล้วนะอายุวัฒนมงคลปีหกศูนย์ พีคๆเนี่ยเคยขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะเอาหกร้อยบาท สนใจติดต่อมาได้นะครับอาจจะมีรอบสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูครับมีคนเอาพระมาส่ง จะรอดูว่าซื้อได้หรือเปล่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ